สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ที่ทอดที่ถึงนะครับเด้อน้องซาลาน้องกลุ่มตาม Channel นะครับ เข้าคบน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับขอท้ายถ้ำอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับนะครับขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ ช่วยกัน ต้องตุ่มตามนะครับเด้อพอเด้อครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC FC ท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อครับ ครับพี่ใจครับผมพี่นาพี่พี่นาน้องครับผมคือบริการ เอ่อบ้าน อำเภอชุมแพละนะผมก็ซื้อใบของนะครับอ่ะคนนี้ครับพูดไปน้อง ก็ เขาคุณ พี่น้องดูทางใต้ทางเหนือ อีสานใต้อีสานไม่ออกว่าครับนะครับ <laughs> ดีใจพี่น้องครับคนนี้ไม่ฝนตกตกลิ้นนะครับคนนี้ยังไม่ตกครับผม อำเภอชุมแพนี่ฝนตกครับมัน ไม่ฮ้อนแดดก็นะครับฮ้อนแดดแห้ง เป็นได้ปีนี้ ครับขอบคุณ FC จากสกลนครนะครับ อ่าคุณตุงคายธานี ขอบคุณกรุงเทพมหานครนะครับผมมาไกลมาเบิ่งมาชมมาฟังแก๊กน้องผมตามสุดรอ คือเก่านะครับเด้อ คือคือเปิดอ่าเปิดไลฟ์สดช่องยูทูบ ช่องน้องกลุ่มตาม Channel นะครับผม ขอฝากให้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามให้ผมแน่กดตันใจกดติ่งช่องใหม่ๆก็ฝากพี่ฝากน้อง ให้คนๆนะครับ ผมดีใจ ครับอันนี้ ลูกพี่ลูกพี่ไม่ห้อยคือเก่าครับตัว นักเฮียนนะครับผม นอกบ้านไปบ่ได้หรอกครับมันห่อนอยู่ <laughs> ห่อนใหญ่เก่าละนะครับ ครับผม ไปเรื่องกับข้าวกันนะครับไปเรื่องกับข้าวที่ห้อยกันอ้อนะครับ ไปได้สบายดี ครับสวัสดีครับผมนี่วันที่สี่พี่น้องนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์แน่ ฝากที่ห้อที่เถิงเออที่ห้อป้าที่ห้อซองที่ห้อเพื่อนที่ห้อหมู เป็นได้สบายดีทำการทำงานนี่คือกระบอ นะครับ เนี่ยกลุ่มตาเนี่ยห่วงหลายที่สุดคือ FC นะครับผมนะครับ เรื่องขี่ระว่างของรถนะครับรถระว่างจะเอ่อ ใส่เข็มขัดแน่ นะครับใส่หมวกกันน็อกพร้อมนะครับเตือนเตือนภัยเป็นท่าหอนนะครับ ให้ มาถึงอายุยี่สิบแปดปีนะครับผมห้ามมีแบบนะครับเออ อันตรายพี่น้อง นะครับ อยู่บ้านคือเก่าครับผม ดูคนเดียวครับมันยังเป็นการทุกเพียละ นะครับขอฝากพี่ฝากน้องเด้อน้อง เอฟ ซี ท่านนะครับ จากน้องกลุ่มตามแน่เออ ขอบคุณช่องวีพารวยนะครับมาถ่ายทอด ในสูตรนะครับ ผมเห็นเด้อเออ กดติดตามเจ้าแล้ว ผมมากล้าเบิ้งงอก แต่ว่า เออ น้องกลุ่มตามนี่แอบเบิ้งด้วยช่องวิวคนเดิมเนี่ยละอ่านะครับ เรื่องเอาเลส คืนนี้ผมไม่ให้ฝันจะเครือครับสิบมือแล้วสิบมือสิบขึ้น ผมไม่ให้ฝันจะเครือ โดน <laughs> เดี๋ยวผมนอนเนี่ย <laughs> นอนดีครับผมนอนดีอยู่ครับ เอ่อนอนนี่สบายสบายคันจะมีแอร์เนาะ เปิดได้อยู่ เปิดไปได้มาก เอาเขาก็ เปิดได้สดเออ อากาศดี ดีแน่ละอำเภอสุเพชรนี่ดีแน่ฝนตกเนี่ยมันไม่ตกกว่าครับมือมา เป็นคือเก่าละ ครับขอบคุณตลาดเด้อจาก ขอบคุณ เอฟ ซี จากโคราช นะครับโคราชซีมานะครับขอบคุณพี่น้อง ขอฝากพี่ฝากน้อง ทางใต้จากร้อยเอ็ดเออศรีสะเกษเน่บุรีรัมย์ อุดร หรือว่า เอ่อ จังหวัดตาก เชียงรายลำปางลำพูน จังหวัดสุพรรณสุพรรณบุรีสดพี่น้องนะครับผม เบิ่งมาชม เอฟ ซี ท่านนะครับผม เป็น พี่น้องเห็นหน้าเห็นตาแล้วนี่คือน้องกดตามเด้อ นี่ละเห็นหน้าน้องกดตามแล้ว เจ้าของคลิปนี่รอก็ รออีหลี ปามีแฟนหรอก ผมอดได้นะครับ ว่า น้องกลมตาม ไปเที่ยวไปไสมา ไปเที่ยวที่บ้านนะครับดูสุมแพนะครับแม่น้องสะเหล่าเด้ นะครับ ขี่หอยบ้านดูน้องสะเหล่าไกล รถแห่ไม่ รถแห่ไม่เจไม่ให้ทายแต่คือ คนอย่างเมื่อกี้ตามคนหลาย เออ คนติดตามน้อย ติดตามหลายพี่น้อง กดไลค์กดแค่ให้ผม น้องผมตามนี่นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube ตูมตาม Channel นะครับนายสติมีเพจนะครับ ไม่มีเพจนะครับผม เหมือนกันนะเฟซบุ๊กจากของกลุ่มตามเนอะ บอกไว้ครับใครเบื้องนอกกลุ่มตามนะครับ ช่องเร็วหน้าเฟซ ตูมตามพาเออ <laughs> ตูมตามชุมแพ นะครับผม คืนนี้ช่องของกลุ่มตาม Channel คือกับเนาะผมมันก็เปลี่ยนชื่อ อ่าชื่อสกุลผมอย่างละเนาะกลุ่มตามเนี่ยอ่า ไม่ชื่อไม่เสียงกว่าเออ โด่งดังอยู่ต่างประเทศแน่ อ่าประเทศเกาหลีแน่ เกาหลีใต้แน่อังกฤษแน่ ญี่ปุ่นเกาหลีเหนือแน่อะไรพี่น้อง เออนี่ละ คิวของกันเด้อ เออ เมืองรายการล่าสุดนะครับทุกท่าน ผมขออภัยขอโทษด้วยครับเรื่องเรื่องเลขมือถือ ผมขอกราบ เอฟ ซี ผมขอโทษขอโพย เรื่องเลขเนี่ยจำไม่ว่าเขานะครับผม จีแล้วครับผมตนาขอแก้มือใหม่นะครับด้วยครับ น้องกลุ่มตามขอแก้มือ มีสาเหตุว่า คนนี่ถึกหลายบ่ เออถึกน้อยถึกหลายนะครับ เรื่องเลขนะครับ เรื่องการพนันนะครับ เล่น เล่นอยู่ครับเรื่องกีฬาเปลืองเงินเปลืองข้ามคองนะครับ สึกกินดีกว่านะครับผม นะครับกับคุณพี่น้อง ขอฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อฝากแม่ ฝากพี่พี่น้อง พี่สาวนะ พี่สาวอ้ายนุ่มๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ ต้องกดตามของโก้ขี้ข้านอน <laughs> คนขี้ข้านอน นอนตื่นตื่นสวย นะครับพี่น้อง ไอ้สามไม่เท่าถือว่า ตุมตามเอ้ย เมื่อจะไว้ไม่ให้หัวใจแป้ว หน้าตาผู้ให้นี่นี่ รูปรอรอคือผีนะครับพี่น้อง นี่คืออีสานพันเท่ามดชิมปป่าป่ามะปอยพระบ้านหัวใจวานจิงเขียดจิงกบเก่งไม้เก่งเฮ็ดนี่ขี้ฮอดบ้านเฮานะครับนี่ นี่คืออีสานบ้านเฮานะครับไปชิมปป่าตะเขือบงอเงาะนะครับ ไปสัญญมักเงาะ ให้จริง ต้มเส้นเนี่ย โอ้ขี้ฮอดรู้เออ เออ ใครมีโจเซนมีก๋วยเตี๋ยวกินน้ำนั่นนะละ นะครับมีพี่น้อง อีสานบ้านเฮานะครับมีพ่อค้าแม่ขายนะครับขายหยัง ถามว่าขายดีป่ะเออขายดีที่เก่าละคนขายดีก็ ลูกค้าล่าหลายนะครับผม ครับขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากที่ห้องที่เทิงนะครับเด้อขอบคุณร้านของ ร้านหมูกระทะอำเภอชุมแพ มาขอนแก่นนะครับมันคือเปิดสปอร์ตให้เรา ก็ ให้ อ่าให้ลูกค้าขายดีขายดีนะครับขอบคุณ ร้านรถเต้นมือสองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับ ก็ขอบคุณ เรียบร้อยห้าสิบครับ มีร้านไหนกินน้ำเงินนี่ละนะครับ มีร้านหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับขอบคุณ เดิมกาสาง น้ำกาสิง ขอบคุณ รถเชดโบเลสนะครับผมขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องท่านอำเภอบ้านไผ่นะครับคือขายไส้กรอก อำเภอบ้านไผ่ มาขอนแก่นนะครับชื่ออุดหนุนนะครับอำเภอ อ่า อำเภอโซ่หองครับก็พอจากก็ ครับคนไข่หม่ำหลายคนนะครับปลามีใส่กรอกมีแหน่มีใส่กรอกแหน่ทรงใหญ่ครับส่งเป็นกล้องก็มี ส่งเป็นกล้องนะครับพอมีซื้อเจ้าของปุ๊บ คนมีสิทธิ์นะครับผม อ่าคนต่อแง่เออ คนขายดีคือคนสกอบถูกเนาะ ไข่หม่ำนะครับหม่ำบนพลบ้านไผ่นะครับ ติดต่อได้เบอร์โทรติดต่อได้ ร้านเจอกันบ้านไผ่นะครับผมเขาคบย่องกดไลค์กดแค่นะครับเขาคุณ เอ่อปลาเขาหลามอำเภอชุมแพนะครับเข้าคุณพี่น้องทุกท่าน น้องกดตาม channel นะครับมาถึง สิบห้าล้านวิว ต่อของคลิปน้องกลุ่มตามนะครับ ขอฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ที่หัวที่ถึง จากน้องกลุ่มตามนี่ที่หัวเด้อที่หัวคือกันนั่นละ อำเภออำเภอชุมแพ ขอนแก่นนั่นละเนาะ นะครับ มันเลยแก่มันฮอดเนาะฮอดเอาเนาะ บ้านน้องสลอนเนี่ยฮอดคัก นะครับฮอดแดดแห้ง ครับวันนี้ไป ขับป้าขับป้าเขาดง ยังหาเห็ดยังหาหน่อไม้ เป็นไงพี่น้อง แกงแซ่บป่ะ ฝากพ่อน้องกลุ่มตามเด้อแกงหน่อไม้ ผมมากูแกงเห็ดผมก็กินนอก เห็ดคอนั่นนะ กินบ่เป็น <laughs> นะครับความคิดฮอดคิดถึงเด้อนะครับลูกหลานของเฮา มาชิมน้องตูมตาม ขอบคุณน้องคอมเมนต์ให้ผมแน่ นะครับขอบคุณ ขอบคุณ FC ให้โชคให้ชัย พี่น้องถึงเลขถึงเบอร์ ที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกไม่ไม่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง FC ท่าน ครับว่าเหตุงานน้องตูมตาม ขอถ่ายรูปตรงนี้ ขอ เป็น FC แฟนคลับหรือว่าขอถ่ายรูปในเหตุงานน้องตูมตามว่าตูมตามไม่ได้ตัวใหญ่ เออ เพื่อนถามเนี่ยเพื่อนถามคอยว่าตูมตามนี่ใกล้ใกล้ฮอลลีออก ได้ตัวใดนี่คือถามนะครับ FC ถามผมนะครับ อันนี้วันที่ สิบเจ็ดยี่สิบหกงอ รอรอเออรอก่อนนะครับป้าลงคลิปนี้ให้จาก FC ที่ให้ FC หลายนะครับผมขอกราบกับก้มพี่น้องทุกท่าน เจอกันน้องตูมตาม Channel บี สิบ บี สิบสาม เอส บี ไลน์ TikTok ครับผมขอคุณพี่น้องกดไลค์ก็แค่ จบตรงนี้นะครับ ขอกราบป้าหาโชคหาชัย ถึงนี้ถึงเบอร์ สิบสองล้านกลับมาเก้าครับผมขอบคุณครับ